คลิปเข้าแข่งขันเครื่องบินพลังยาง Stick โรงเรียนบ้านวังรีทีมหนึ่งตำบลเขาฉกรรจ์อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว ครูผู้ควบคุมทีมนาย Montri Ch แก้วโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม นักบินที่หนึ่ง
เด็กชายนี่สอนแสงอรุณครับ
นักบินที่สอง
เด็กหญิงพิกมลช่างย้อมค่ะ
ถ่ายการวัดขนาดปีกนะครับ กลางปีก ห้าสิบ ใบพัดครับ
ไปพัด อันนี้ไหนนี้
ใบพัดยี่สิบ ยางรัดของวงใหญ่นะครับ อ่าครับ ถ่ายรอบๆเครื่องนะครับ
ไม่ต้องถ่ายเลย
อ่า เตรียมพร้อมที่จะปล่อยเครื่องนะครับ สาม สอง หนึ่ง ปล่อย
เอา ก็บินไปดิเอาก็มันก็ขึ้นแบบนี้แหละแล้วมันก็อะไร
โอ้โห วงเลี้ยว
นี่ไงไปแล้วนี่รอดแล้วนี่
<laughs> ดูไว้นะไปทางไหน
เฮ้ยตะข่ายตะข่าย ไม่เป็นไรหรอกตะข่ายก็คือตะข่ายเนี่ย
ไปทางนั้นจริงๆนะครับ ทางป่า
น่าจะไม่ถึงป่านะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นเท่าไหร่ครับ ลมยังไม่แรง
โอ้เริ่มขึ้นแล้วครู
ไม่ขึ้นหรอก ไม่ขึ้น
สงสัยต้องวิ่งไปเอาแล้ว
ดีเลยล่ะ คงไม่ถึงป่าเนาะ
นิ่งเลย อืมลมกำลังนิ่ง
พอแล้ว
ลมกำลังดี
มีคนมาปั่นจักรยานยนต์
แต่แต่ว่าต้องสูงกว่านี้ครับ ถ้าถ้าความสูงแค่นี้ยางยางหมดมันจะเวลา
นี่มันล่อนลงมันได้เวลาน้อย
ครับ ต้องสูงกว่านี้อีก
หวังว่าจะไม่ไป แล้วรีบอุ้ย
ไม่หายไม่หาย
เมียก็ไม่หายค่ะเพราะมองเมียก็เห็นแต่หางเดิน ครูครับระวังคอนะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ครูครับระวังคอนะ
เราจะไปเดินทางนี้ครับ ไปทางนู้น ไปดักทางนู้นเลย ไม่ต้องมาเดินตามครับครูเดินตามคนเดียวไปดักทางนู้นเลย
ไปทางนู้นเหรอ
เราอย่ามาเดินทางนี้ถอยไป เดี๋ยวไฟช็อต ไปป่าแล้วครับ ยางหมด หยุด จบ สามนาทีสิบสี่วินาที